สวัสดีครับ ผมปื้มขาแดน เอส พี ดี ครับไปเจอเกมหนึ่งมันมากเลยน้องๆ ผมไม่อยู่ในแอป พี พี ไม่ได้อยู่แอป พี พี เอส พี พี นะ มันเป็น มันเคยอยู่ในแอปของ พี พี เอส พี พี แต่เป็นเกมที่ใช้ระบบเดียวกันครับ มันแน่นอน โอเค เราพระเอกอยู่แล้วครับ
Jin Kazama. Get ready for the next battle.
เจอใครโอ้โห ผู้หญิง ท้ายหมด ดูได้หมด
Round one.
นี่นี่ไง นี่ไงเตะทีเดียวเป็นไงล่ะ
You win.
ดูวินครับ
Round two. Fight!
เรียบร้อยครับ
You win.
ฉันขอโทษนะ นะเป็น เรื่องครับ เป็นเรื่องด้วย
Get ready for the next battle.
โอ้โอ้โห เจอเพื่อนเก่าครับผม
Round one. Fight!
นี่นี่ไง โอ้โห นี่ไงเตะเลย
You win.
โอ้ย
Round two. Fight!
ไฟไฟไฟ โฆษณาอะไรอ่ะเนี่ย รู้ ได้กูทำอะไรกูรู้ นี่ นี่ไงทีเดียวครับ
You win.
ฉันชนะ
Get ready for the next battle.
ฟอส ย่อเลยมีร้องย่อด้วยเหรอวะเนี่ย
Round one.
ฟอสเหรอครับ
K O. You win. Round two. Fight. K O.
จบแล้วครับ
You win.
ชนะอีกแล้ว โจ้
Get ready for the next battle.
สนุกครับสนุกอ่าสู้ซูโม่ครับ โอ้โห
Round one. Fight. You lose. Round two. Fight.
โอ้โหสู้ยากด้วยน้อง คืนนี้ โอเค ก็เล่นพอพอพอผมพอเนาะ ใครที่เคยเห็นพี่เล่นนะฮะก็สามารถเลยอยากให้พี่เล่น part สองก็บอกได้ครับ
You lose. Continue. Eight.
โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปครับสวัสดีครับ